คุณเคยเหนื่อยไหม เพราะพยายามเปลี่ยนใจใครสักคน อยากให้เขารักเรา อยากให้เขาเข้าใจเรา แต่ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน ใจก็ไม่เป็นอย่างที่เราหวัง ความจริงก็คือ สิ่งที่เราคุมไม่ได้เลย คือใจของคนอื่น เพราะใจของเขาเป็นของเขาไม่ใช่ของเรา แต่สิ่งที่เราคุมได้เสมอ คือใจของเราเอง ว่าเราจะเลือกคิดยังไง จะตอบสนองยังไง และจะปล่อยให้เรื่องนั้นอยู่ในใจเรานานแค่ไหน ถ้าเราเอาชีวิตไปผูกกับใจคนอื่น เราจะไม่มีวันพบความสงบ แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะหันกลับมาดูใจตัวเอง เราจะพบว่าความสุขมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่ซ่อนอยู่ใต้ความคาดหวังและการยึดติดเท่านั้น จำไว้นะ เราไม่อาจคุมใจคนอื่นได้ แต่เราคุมใจเราได้เสมอ และเมื่อใจเราสงบ ไม่ว่าใครจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราก็ยังคงยืนอยู่ได้อย่างมั่นคงและเป็นอิสระ